สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับซาร่าในสาวฉาว พาลุยค่ะ วันนี้นะคะ เรามีเรื่องน่าเศร้าที่จะมาบอกทุกคนค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ เป็นระบาดหนักมาก ทางเราก็เลยต้องหยุดการถ่ายทำไปก่อน แต่ทุกคนอย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ เราจะมาพบกับทุกคนบ่อยๆแบบนี้ และขอช่วยให้ทุกคนร่วมกันรณรงค์สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆนะคะ
5
ต่อเลยไหม
4 3 2 action
และใครที่กำลังจะมีความจำเป็นที่ต้อง <laughs> และใครที่มีความจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้านนะคะ เราก็ต้องร่วมกันสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆ เวลาพบเจอผู้คนนะคะ เวลาพบเจอผู้คนนะคะ เราต้องยืนห่างกัน2 เมตร แล้วก็อย่าถอดหน้ากากกันค่ะ แล้วก็สาวฉาว พาลุยก็ขอ <laughs> สาวฉาว พาลุยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอคุณพยาบาลที่กำลังทำงานอยู่กันตอนนี้นะคะ ขอให้สู้ๆกันค่ะ เราจะผ่านช่วงโควิดไปด้วยกัน อะไรต่อ
Cut action
แต่ทุกคนอย่าเพิ่งเสียใจไปนะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เลย
พูดใหม่เลยไม่ต้องกลัวผิดไม่ผิด
เอาใหม่นะ
เอาเลย
3นับหน่อย3 2 1 action และเพื่อเป็นการเราหยุดเชื้ออีกด้วย แต่ทุกคนอย่าเพิ่งเสียใจนะคะ เพราะเราจะมาพบกับทุกคนบ่อยๆแบบนี้เป็นประจำ และก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้นะคะ
พร้อมยัง
เดี๋ยวเลยแล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยกันรณรงค์หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ครับ
ร่วมกันสวมหน้ากากและล้างมือกันบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ได้ไหม
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ยังไม่ทันถ่ายเลย
ได้ เทสเฉยๆ
เอา โอเคครับ